สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แตงพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ Chevrolet Colorado นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลยคันนี้นะคะ เป็นสี Dark Shadow ด้วย นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ มาพร้อมล้อแม็กใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลย นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ท่ามกลางอากาศร้อนนะคะ แตงก็ไม่พลาดที่จะนำรถหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ มารีวิวแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับเต็นท์ตุนกระตังนะคะ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเชฟ Colorado นะคะ ปี สองพันสิบแปด สองจุดห้า แอล ที คันนี้นะคะ เป็นสี Dark Shadow ด้วยสีแบบหล่อดูดีแบบแต่งขึ้นมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นเชฟ Colorado ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ พิเศษกว่านั้นค่ะนี่เลย จัดล้อแม็กเวลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีนี้กับแม็กเวลนะคะ เป็นอะไรที่คู่กันคู่กันนะคะลูกค้า มาก่อนที่เราจะไปดูตัวรถนะคะเชฟ Colorado นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่มุมกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดูราแม็กด้วยนะคะ เติมน้ำมันดีเซลนั่นเอง นี่เลย รับชมภายในตัวรถกันเลยค่ะลูกค้าสำหรับเชฟ Colorado นะคะ เป็นรถที่ราคานะคะไม่สูงและได้รถปีค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะคะเข้ามานะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าออปชันภายในตัวรถเนี่ยมากมายเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวแตงขอสตาร์ทรถให้นะคะนี่คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าอ่าและมีถุงลมนิรภัยคู่ด้วยนะคะ และคอนโซลกลางนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าเขานะคะจะมีหน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ของเขากว้างมากๆ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยทำให้เย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะคะ และก็มีเชื่อมจุดเชื่อมต่อนะคะ ยู เอส บี นะคะ ถึง สองจุดเลยเป็นเกียร์ธรรมดา หก เกียร์ด้วยกันนะคะ นี่นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่ออกรถกระบะไปรับรองได้เลยว่าขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ช่องแอร์ก็ใหญ่มากนี่ ฟังก์ชันต่างๆมากมายนี่ แล้วในที่พั แขนนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่ามีจุดเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายในตัวรถอีกด้วย มีที่วางแก้วนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย นี่ เบาะกว้างนั่งสบายเพดานคือสะอาดมากๆเลยนะคะ มีไฟเพดานด้วย นี่ ดีมากๆเลย มีทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า มาเลยเดี๋ยวแตงจะพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างค่ะ นี่ เป็นแคปเปิดได้นะคะ นี่ คันนี้ด้านหลังของตัวรถนะคะ มาพร้อมนี่เลย โลโก้ของ Colorado นะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานเป็นรุ่น แอล ที นะคะ ช่วงล่างก็คือดีมากๆเลย ราคานะคะของเชฟ Colorado คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เท่านั้นและปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ เติมน้ำมันดีเซลได้นะคะ เดี๋ยวแตงจะพาลูกค้านะคะ ไปรับชมห้องเครื่องกันต่อค่ะ นี่เลยสำหรับห้องเครื่องนะคะ รถปีใหม่สภาพห้องเครื่องก็ย่อมใหม่นะคะ ลูกค้า นี่อยากให้ทุกคนได้มารับชมจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เราขายดีมากๆเลยคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดูราแม็กนะคะ การดูแลรักษานะคะ ก็คือง่ายมากๆ พอลูกค้าหลายๆคนนะคะ ก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่นะคะ ส่วนใหญ่รถกระบะตั้งแต่ขายมาก็คือไม่เคยเจอปัญหาจุกจิกเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆ หมั่นเช็คน้ำน้ำมันเครื่องนะคะ ให้ตรงตามรอบนะคะ เท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอุปกรณ์แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยค่ะ นี่หัวน็อตต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ลูกค้า ก็คือสภาพแบบเดิมๆเลยเนาะนี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ ที่เต็นท์รถตุกกระตังสาขาท่าทองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตังขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ